กี่วีวะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นานี่นานี่นานี่ทานาดาอุปกรณ์ซอย กังสวย ยาจิโมจายาเซโกอิยาจิโนจาคุระกะกะกินิโยจา นันโนซาระเฮ เอวาระปะระระระปะระระซาระเฮ เอวาระปะระระซาระเฮ คุระกะรักกินิโยจา ฮันซาระเฮ เอ่อนะวันนี้เราก็ ขออภัยอ่อนนะฮะ ที่เสียเวลาเอ่อ ไปประมาณหนึ่งนาที แล้ววันนี้เราก็จะมากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะ เออ ทำอะไร อ๋อนั่นเป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับ เออเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ ใต้คลิป description นะครับ ผมไม่เข้าใจเขาทำอะไรกันอะทำไมไม่ขุดทำไมไม่ขึ้นมา ทำไมต้องแกล้งกันด้วยโอ้มามามา ผมจะแกล้ง ขึ้นมาสิ แต่ทำไมไม่สร้าง แบบก่อนล่ะ ใช่ใช่ใช่ เย่เย่ ออกเลยครับ เข้ามาออกขึ้นมาเลย มันบล็อกเฟลโลบล็อกเฟลโลเฟลโล ไม่ใช่บล็อกเฟลโลบล็อกเฟลลี่เฟลลี่ เย่โอ้เย่บ้านใครอะ เกลียนแม่ง ทุบไม้แม่งเลยครับ ยังไม่มีอะไรมากอะนะ แค่ทุบบ้านไม่ให้พังครับ เกลียนบางทีก็เกลียนมากไป อะไรวะ อืม ไปกัน โอ้ขึ้นจะได้ไหมนะ ไม่ไม่หิว อ่านนะฮะ ถอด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  ถอดเนี่ย ผมเป็นคนผมไม่มั่นใจ อะไรแบบนี้ผมไม่ชอบแบบหาเหี้ยเหี้ยแบบมาเล่นเฉยๆอะ อืม ได้ แบบ no คิด no คิด แบบไม่ได้คิดอะไรมา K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  เออนะครับ เออเออเออ เฮ้ย อะไร อะไร อ่า คลิป อยู่ คลิปอยู่ สไปสไป ยิงไม่เลิก คลิปแรก ทำ คลิปแรก อัด อยู่ นี่ แหละ นี่แหละ ครับ คลิปแรกอัดอยู่นะฮะ ให้โอพีผม ใหม่หน่อย เอ้า เอ้าเป็นโอพีว่ะ อืม โอ้ นี่มันไอ้นี่ทางนั้นเลย โอ้
เกือบหนู
โอ้ไม่มีแต่แอดแอดแอดนะฮะ แม่งพวกเด็กวิเกียนะโอพวกโอพีพวกหานะ แม่ง ขอบ้างดิ
อาตีมก็ไปลำไม่ใช่เหรอ
อืม เย่วะเด้ เด้ วะเด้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  เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย ยิงเข้าด้วยเหรอ เอ้ยมาแน่ อย่าตีมือเย่เย่ฮึ ไปละเก็บลูกธนูชาวบ้าน แล้วก็โดนกับชาวบ้านนะ เมื่อกี้ใคร คุณ เค โอ ซี เอาชุดตัวไหม ผมเอาอ่ะ อะไร อะไร ครับ อะไรครับคุณอ้าว เป็น แอดหรืออะไรวะเนี่ยไม่บินใช่เลย โอ้กดตับนะกดตับกดตับกดตับ ทุกคนครับใครลืม น้ำน้ำ อะไรครับ นำน้ำดีกา เออ มาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เย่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  สวัสดีขอโอพีมั่ง ผม ขอ